ความมั่งคั่งที่คุณสร้างมาด้วยความพยายามอาจหายไปได้ในพริบตา หากคุณละเลยภัยคุกคามในโลกดิจิทัล คลิปนี้คือคู่มือเอาตัวรอดในโลกการเงินยุคใหม่ ที่จะเปิดเผยกลโกงของมิจฉาชีพ และวิธีป้องกันตัวเองเพื่อให้คุณปกป้องสินทรัพย์ที่สร้างมาและใช้ชีวิตได้อย่างไร้กังวล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเริ่มจากศูนย์อย่างมีแผนตอนการรักษาความปลอดภัยทางการเงิน ปกป้องตัวคุณในโลกดิจิตอลความเสี่ยงที่มองไม่เห็นความมั่งคั่งอาจหายไปได้ในพริบตา ความเสี่ยงจากการถูกหลอกลวงในโลกออนไลน์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อมูลส่วนตัวของคุณสามารถถูกเข้าถึงและนำไปขายได้ทำให้ตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพได้ง่าย กลโกงในโลกดิจิตอลที่ต้องระวังคุณเคยเจอแบบนี้ไหม Phishing ข้อความที่อ้างว่าเป็นธนาคารเพื่อขอรหัสผ่าน Malware โปรแกรมที่แฝงมากับแอปพลิเคชันหรือลิงก์ที่ไม่น่าเชื่อถือ Scam การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง วิธีป้องกันตัวเองให้ปลอดภัย สร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง หนึ่ง ใช้รหัสผ่านที่รัดกุม ไม่ใช้รหัสผ่านซ้ำกันในหลายๆแพลตฟอร์ม สอง ตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าถึงบัญชี สาม ไม่คลิกลิงก์น่าสงสัย โดยเฉพาะจากอีเมลหรือข้อความที่ไม่รู้จัก สี่ อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นปัจจุบันเพื่อป้องกันช่องโหว่ทางความปลอดภัย ห้า พิจารณาใช้บริการลบข้อมูลส่วนตัวเพื่อปกป้องตัวเองและทรัพย์สิน ประกันอีกหนึ่งเกราะป้องกันความเสี่ยง ปกป้องความมั่งคั่งจากอุบัติเหตุชีวิต นอกจากภัยคุกคามทางไซเบอร์แล้ว ความมั่งคั่งของคุณยังเสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น การเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ การทำประกันชีวิตที่เหมาะสมจะช่วยสร้างหลักประกันและมอบทางเลือกให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง การปกป้องคือทักษะการเงินที่สำคัญที่สุด ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้จบแค่การสร้างรายได้ แต่คือการปกป้องและรักษาความมั่งคั่งนั้นไว้ จงใช้เงินของคุณเพื่อสร้างความสุขและปกป้องมันจากการถูกทำลาย คุณมีวิธีปกป้องข้อมูลส่วนตัวอย่างไรบ้าง มาเล่าให้ฟังหน่อยในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ